Hello สวัสดีทุกคนค่ะ ว้าวทุกคนดูของเล่นของเราปีนกันไปอยู่ข้างบนนี่แล้ว ถ้างั้นเอาลงมาเล่นข้างล่างดีกว่า นี่ ตัวนี้คือ ช้างน้อยอ่ะ นี่นอนเล่นหงายท้องไปแล้วจ้าทุกคน ตัวต่อไปเป็นเจ้า ไดโนเสาร์โอ้ยเยอะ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  ว้าวว้าวว้าวหมุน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 ไปแล้วหมุนไปแล้วนี่ โอ้โห หมุนไปแล้วนะคะโอเค เรามาดูตัวถัดไปของเราดีกว่า นี่ เจ้า Iguana สีเขียวอ้าว Iguana ของเรา เฮ้เป็นอะไรขึ้น เฮ้ยทุกคนดูดิอ้าว แบตเตอรี่ก็อยู่ครบทำไมมันเปิดไม่ได้ โอ้เดี๋ยว ให้ผู้ช่วยของเราซ่อมให้ก่อนนะคะไม่เป็นไรเรามาเล่นกันต่อที่เจ้า Elephant Pink Elephants นี่ โอ้โห ว้าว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  นี่เลยนะคะทุกคน นี่มันจะมุดเข้าไปในกองฟางแล้วอุ้ย ได้หรือเปล่า ว้าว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 โอเคงั้นนอนลงไปตรงนี้เลย โอเค พอควายเข้านาเราก็ต้องอยู่กับกองฟางเอ้า นี่ทุกคนกระดึบเข้ากองฟางแล้วอุ้ยทุกคนเห็นอะไรไหม มีไก่เข้ามาด้วยหาเราด้วยนี่ มีไก่ด้วยทุกคน นี่กุ๊ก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 ว้าวสุดยอดไปเลย โอเคค่ะทุกคน วันนี้เราลาทุกคนไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ